สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนุกนะคะกับช่อง ฟอร์ดโปรดี by นุกค่ะวันนี้นุกพามาชมกระบะที่เป็นรุ่น สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส กันนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกว่ามีการตกแต่งค่ะค่อนข้างสวยงามทีเดียวค่ะแล้วก็ถ้าลูกค้านะคะที่ไม่ได้ชอบในเรื่องของการที่ต้องยกช่วงล่างนะคะคันนี้ค่ะถือว่าแต่งได้น่าสนใจทีเดียวค่ะราคาของพี่เขาเลยนะคะจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะรุ่นนี้มีจัดจำหน่ายเฉพาะเกียร์ออโต้นะคะเป็นออโต้มาหก speed ค่ะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะมาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าและ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรกันบ้างเช่นค่ะสำหรับด้านหน้าก่อนเลยที่นุ้จะให้ดูนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวกระจังหน้ากันนั่นเองค่ะกระจังหน้าอันนี้เป็นกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนใหม่กันนั่นเองก็คือยกชุดเดิมออกนะคะซึ่งตัวกระจังค่ะเห็นไหมคะลักษณะค่ะจะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะตัวพื้นเนี่ยของเรานะคะก็คือจะใช้เป็นฟอร์ดค่ะ ด้านหลังเป็นสีแดงแล้วก็ด้านหน้าค่ะตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยจะเป็นสีดำกันนั่นเองค่ะ ข้างในนะคะคงความเป็นตะแกรงรังผึ้งขนาดใหญ่ค่ะในเรื่องของการระบายความร้อนแล้วก็ชุดนี้ค่ะจะมีไฟจิ๋วสามจุดมาให้ทางด้านบนด้วยนะคะซึ่งตัวไฟจิ๋วค่ะสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการแสงสีขาวหรือว่าแสงสีเหลืองกันนั่นเองค่ะจะต่อไฟหรือไม่ต่อไฟก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะด้านบนติดอะคริลิกคำว่า Ranger แบบนี้เลยให้เห็นชัดเจนนะคะก็คือเพิ่มลูกเล่นในเรื่องของตัวกระโปรงหน้าค่ะให้ดูโดดเด่นมากขึ้นไฟที่ใช้ใช้เป็นไฟ แอล อี ดี Multi Reflector ค่ะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Clamp กันเลยนั่นเอง อันนี้ต้องบอกว่าให้ความสว่างทีเดียวนะคะแล้วก็ตัวไฟค่อนข้างสวยค่ะคันนี้ไม่ได้ติดครอบไฟหน้านะคะแต่ว่าด้านในค่ะของตัวโคมไฟเนี่ยมันจะมีสีดำเงาอยู่ด้านข้างอยู่แล้วนั่นเองค่ะ กันชนหน้าและชายกันชนเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาทั้งหมดรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานนะคะตัดหมอกใช้เป็นแสงสีเหลืองค่ะกรอบครอบไฟก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้มีห่วงลากจูงเข้ามาให้หนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะอยู่ทางด้านซ้ายหรือฝั่งคนนั่งกันนั่นเองค่ะ ด้านข้างมีการตกแต่งคิ้วล้อค่ะอันนี้จะเป็นขนาดหกนิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะทรงจะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบแบบนี้นั่นเองค่ะในการติดตั้งเราจะติดตั้งงานก็คือใช้เป็น สาม เอ็ม ในการยึดงานนะคะแล้วก็ตัวนี้ ถ้าลองดูนะใกล้ๆเห็นไหมคะอันนี้เราจะไม่ได้ยิงซิลิโคนแล้วแต่ว่าใช้เป็นขอบยางทั้งหมดเข้ามาให้นั่นเองค่ะก็เน้นเรื่องของความสวยงามที่มากขึ้นค่ะล้อแม็กแล้วก็ยางมีการเปลี่ยนค่ะ เดิมๆของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เราเนี่ยเราจะใช้แม็กไซส์อยู่ที่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะแต่ว่าคันนี้ค่ะเปลี่ยนมาเป็นขอบ สิบแปด กันนั่นเองค่ะสำหรับตัวไซส์ของหน้ายางนะคะเราจะใช้เป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด กันนั่นเองค่ะแล้วก็ตัวลายแม็กค่ะลูกค้านะคะเลือกลายเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็ตัดคลิปด้วยสีแดงด้านในนั่นเองค่ะส่วนยางเราใช้เป็นยาง เอ ที นะคะหรือว่ายาง all terrain กันนั่นเองค่ะคันนี้ค่ะช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมไม่ได้ยกเพิ่มเติมแต่อย่างใดนั่นเองค่ะรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเข้ามาให้แล้วเรียบร้อยกระจกเป็นปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับเก็บมือนะคะด้านบนอันนี้เลยคือถ้าเราไม่ติดกันสาดเนี่ยตัวงานรถก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ค่ะซึ่งข้อดีของเขาเลยเวลาที่เราขับรถเร็วเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกลัวในเรื่องของเสียงลมนะคะเพราะว่ามันจะไม่มีลมที่วนใต้กันสาดกันนั่นเองค่ะแต่ว่าในส่วนของความสวยงามเนี่ยอาจจะไม่ได้เรื่องความสวยงามกับระบายความร้อนไม่ได้เวลาที่มีฝนตกกันเท่านั้นนะคะคันนี้นะคะเราก็ตกแต่งค่ะในเรื่องของตัวสาดโคลนค่ะที่เป็นด้านข้างนะคะลูกค้าค่ะเลือกเป็นลายแรปเตอร์แบบนี้ค่ะใช้เป็นสีเทาค่ะแล้วก็ตัดสีแดงทางด้านนี้อันนี้เป็นชื่อลูกค้านะคะซึ่งในส่วนของตัวงานสติกเกอร์ค่ะเราสามารถเลือกและออกแบบตัวงานสติกเกอร์ได้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดลูกค้ามีแบบในใจก็สามารถส่งแบบนั้นให้เราได้นะคะ ด้านหลังค่ะ อันนี้เป็น roll bar ของ Hummer กันนั่นเองค่ะ ชุดนี้นะคะของ Ford จะมีขายด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้สามารถสั่งที่เราติดตั้งได้เลยค่ะ การวางหรือยึดติดงานค่ะ ก็จะวางบนบาร์เสริมขอบกระบะนะคะ คันนี้ค่ะไม่ได้เจาะกระบะท้ายค่ะ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานมาเลยเราใช้เป็นไฟท้ายลักษณะนี้เข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมคะสาสติกเกอร์ค่ะ มาถึงทางด้านท้ายเลยที่ใช้เป็นสีเทากันนั่นเองค่ะเท่านั้นไม่พอค่ะคำว่า Ranger ด้านนี้เราก็ใช้เป็นสติกเกอร์สีแดงนะคะ เพื่อเน้นให้ด้านหลังโดดเด่นและมีมิติมากขึ้นค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มีกันชนท้ายมาให้แล้วจากโรงงาน แล้วก็จะมีกล้องมองหลังทางด้านหลังเข้ามาให้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะคันค่อนข้างสวยนะคะ และก็ใหญ่ทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราลองดูด้านในกันดูค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราดูด้านในกันค่ะ คันนี้นะคะของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยตัวกุญแจเราจะใช้เป็นกุญแจไขสตาร์ทแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูลองบิด on ให้ดูค่ะ หน้าตาเรือนไมล์เขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จอหลังพวงมาลัยนะคะ จะอยู่ที่ขนาด แปด นิ้วกันนั่นเองค่ะ ตัวคอนโซลนะคะจะใช้เป็นคอนโซลสีดำค่ะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทานมกันนั่นเองค่ะเหมือนทางด้านข้างแบบนี้ที่เราเห็นเลยนะคะ อันนี้ตัดสีค่อนข้างสวยค่ะ รุ่นนี้ค่ะมีระบบเปิดไฟหน้าที่เป็นออโต้อยู่ให้แล้วนะคะ การใช้ปรับไฟหน้าจะใช้ด้านนี้นั่นเองค่ะ ถ้าต้องการเป็นออโต้ก็ตั้งที่ตัวนี้ได้เลยค่ะ ด้านนี้เอาไว้สำหรับเพิ่มหรือลดแสงหน้าเรือนไมล์ค่ะ และอันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับการเชิดนะคะ ของตัวไฟหน้าค่ะ ไฟตัดหมอกเราใช้กดทางด้านนี้กันนั่นเองค่ะ ขยับไล่มาดูที่ตัวพวงมาลัยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยยูริเทนค่ะ ซึ่งเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ มี multifunction ที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ไม่มี cruise control นะคะ จอตรงกลางค่ะอยู่ที่ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว อันนี้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ใช้ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นั่นเองค่ะสำหรับการชาร์จแบตในรุ่นนี้ก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ ตัวชาร์จจะอยู่ทางด้านล่างกันนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะมีที่เสียบค่ะที่เป็น ยู เอส บี และ Type C เข้ามาให้ค่ะ รถคันนี้เป็น Euro ไฟเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเราจะมีปุ่มทางด้านนี้เห็นไหมคะ ตัว A ตรงนี้เลยสำหรับรถค่ะที่เป็น Euro ไฟมาแล้วนะคะ เราจะมีปุ่มทางด้านนี้ที่เป็นตัว A เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะเป็น Auto Start Stop นั่นเองค่ะ ฉะนั้นอันนี้ก็จะลดในเรื่องของตัวมลพิษลงด้วยกันนั่นเองค่ะ แล้วก็เกียร์มาเป็นออโต้ที่นุกบอกนะคะหก speed หน้าตาคันเกียร์เป็นแบบนี้ค่ะ รถรุ่นนี้เบาะที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นเบาะผ้ากันนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อผ้าจะเป็นลักษณะนี้เข้ามาให้ค่ะ ต้องบอกว่าเนื้อผ้าค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ลื่นค่ะที่สำคัญค่ะ ตัวของทรงเบาะเนี่ยก็คือจะโอบกระชับด้านข้างเป็นทรง bucket seat เข้ามากันนั่นเองค่ะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะ ก็มีมาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ รถที่เป็น สี่ ประตูนะคะ ของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ เรามีถุงลมนิรภัยให้ถึง หก ใบค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังมีระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ มีระบบเสริมแรงเบรกเข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีระบบป้องกันรถพลิกคว่ำที่ใส่มาให้แล้วด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ รถนะคะที่เป็น สี่ ประตูค่ะ เป็นรถครอบครัวแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกันนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ โดยถุง คิว อาร์ Code ไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนหรือจังหวัดไหนนะคะ ของนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านค่ะ ที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเงินจองเงินดาวน์ทุกอย่างเราโอนเข้าบัญชีบริษัทกันนั่นเองค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนกับพี่คันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ